สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ มีแดดออกนะคะ ฝนตกเมื่อคืนนะคะ ป่าก็จะชุ่มชื่นแล้วก็ดูแล้วน่าจะมีเห็ดนะคะ เมื่อกี้ก็ได้เห็ดเหลืองมาแล้ว สอง สี่ หก หกดอกนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปลุยป่าเห็ดเหลืองนะคะ เป้าหมายวันนี้ก็คือเห็ดเหลืองค่ะส่วนที่ออกมาก็โตแล้วนะ แต่มันเหมือนกับว่าออกไม่เยอะ เห็ดเหลืองนี่เขาจะใช้เวลาในการฟักในการบ่มเนี่ยนานกว่าเพื่อนนะ ถ้าเกิดมันแล้งไปนานๆเนี่ย เกิดอัดกันอยู่ในหลุม ตัดมาเลยดีไหมอ่ะ มาแค่นี้พอ นี่เชื้อขาวๆอ่ะเต็มเลย อื้อหือ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเน่าค่ะ กลิ่นเน่าเห็ดผึ้งอะเหม็นฟุ้งเลย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ขอเหลืองกลุ่มนี้ก่อนนี่นะคะ เห็ดผึ้งหวาน Karljohan เน่าเต็มเลย นี่ ดึงขึ้นมาก่อนนะ เดี๋ยวตัดขาทีเดียว เห็ดเหลืองนี่เขาจะเกิดที่เดิมๆนะ ที่ ที่ไหนที่เคยเกิดมันก็เกิดทุกปีนะคะ อ่ะ อัปเดตตะกร้า นี่ค่ะ เหลืองล้วนๆค่ะวันนี้ มีออเดอร์สิบโลนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เรียงกัน สวยงามมากเลย นี่ อุ้ย อันนี้สามดอกด้วยซ้ำ บวกอีกสามเหมือนกัน หกดอกค่ะ เหลืองเริ่มมาแล้วค่ะ เหลืองรุ่นใหม่ ตรงนี้มีทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ รุ่นเก่านะคะ ลามาละไม่เอา เอารุ่นใหม่ค่ะ ดอกนี้สวย นี่ ขาใหญ่มากเลย หืม กำลังน่ากิน เหลืองดอกนี้ หลายดอกค่ะกลุ่มนี้ โห อันนี้รุ่นสองนะ รุ่นแรกก็ ลาขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็โดนหนอนกินจนเกือบหมด ปุ้ย มันอัดกันอยู่ในรูเนี่ย เยอะมากเลยเป็นกระจุกเลย ออเดอร์สิบโลอาจจะไม่ได้ภายในวันเดียวนะ ก็จะเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะคะ เก็บทำความสะอาดเบื้องต้นเสร็จแล้วก็ใส่ถุงกระดาษเก็บในตู้เย็น มันจะได้คงความเย็น คงความสดค่ะ ว่าอันนี้รุ่นเก่า รุ่นเก่า รุ่นเก่า ป่าท้ายหมู่บ้านอีกแล้วนะคะ เพราะว่า เออ คือช่วงนี้เห็ดมันยังออกไม่เยอะ ไปไหนไกลก็ไม่ ก็ ก็เหมือนกันนะคะ คล้ายๆกัน ยังไม่มีเห็ดเยอะ เราก็นี่แหละ มาเล็มแถวท้ายหมู่บ้านนี่แหละ เห็ดผึ้งขาลายดอกนี้ไม่ธรรมดาค่ะ เกิดกลางน้ำ แฮ่ๆ มันเป็นที่ลุ่ม น้ำขัง และเห็ดมันก็มาขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดอกใหญ่ใหญ่ค่ะ ไม่ธรรมดา ยังไม่แก่มากด้วยนะ นี่ค่ะ หมวกส้มขาลายค่ะ strävsopp ทำความสะอาดเลย นี่ค่ะ อุ้ยมีเจ้าของ แฮ่ เดี๋ยวเราจะ เอ๊ะ จะตัดเลยดีไหม เดี๋ยวขึ้นมาตัดบนไอ้นี้ดีกว่า บนที่แห้งดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราตัดฟองน้ำออกไปเลยนะคะ ลอกฟองน้ำเลย ขาอย่างใหญ่ค่ะนี่ ฟองน้ำก็ให้อยู่ในป่า เขาอมน้ำมากเลยนะ เพราะว่าฝนตกค่ะช่วงนี้ โอเคเลยแบบนี้ ว้าย มันลื่นอ่ะ อุ้ย ฝั่งนี้เหมือนจะโดนเยอะ เยอะเกินค่ะ เยอะเกิน ก้อนนี้ปล่อย ก้อนนี้ปล่อยค่ะ ให้หนอนให้ทากเขากินต่อ อีกดอกหนึ่ง โห อันนี้ อันนี้ขาแน่นมากเลย แล้วก็โดนกินซะเกือบหลุด เราตัดมาเลย ตัดเอาหมวกมา หมวกก็แสนจะตัน หมวกแข็งโป๊กเลยนี่ นี่ค่ะ ว้าย สีเดียวกับเมื่อกี้นะ หมวกตันมาก แต่ขาเนี่ยโดนทากกินซะเกือบหลุดเลยนะคะ ก็ให้ทากเขากินต่อไปละกัน สองดอกงามๆ เห็ดน้ำสวยๆ โห ขาอย่างตันอะ ทักสวัมนะคะ นี่เห็นไหม น้ำ น้ำนุ่มนะคะ อย่างอ่อนเลย แมงกินไม่เอา เอารุ่นขาตันๆ สวยมากค่ะ ขาวกลุ่มนี้ ขาตันขาใหญ่ อันนี้รุ่นแรก ลาขึ้น ตรงริมนะ เดี๋ยวเราจะตัดออก นี่ตัดออกไปเลย ก็ได้ส่วนดีมาเนาะ สามดอก โห ใต้หญ้าแน่นปึ๊กเลย จะได้ไหม จะได้ไหมดอกนี้ เอาดอกนี้ก่อนดีกว่า ดอกนั้นอะยากเดี๋ยวท้ายสุดแล้วกัน หนึ่ง มันออกมาแต่หมวกขาไม่มาค่ะ ต้นหญ้าขวางอยู่ นี่ อันนี้รุ่นใหม่นะ ก็ตรงนู้นอีกดอกนึง อย่างสวย สวยมาก เหมือนดอกไม้เลย อ่ะ อัปเดตตะกร้าค่ะ นี่ เหลือง แล้วก็อันนู้น ผึ้งกับขาว หนามนะคะ อืม สวยมากเลย สามดอกค่ะ นี่ โอ้โห อย่างงามว้ายนะเห็นไหม ขาติด ไอ้นี่ต้นบลูเบอรี่ นี่ เห็นแตกกันดูดิ ดอกนี้ โอ้ ขึ้นมานานแล้วนะเนี่ย ต้องตัดริมหมวกออกค่ะ มันขึ้นมานานแล้ว นี่ แวะชมผึ้งหวานแก่ค่ะ เนี่ย เอ๊ะ จริงๆหมวกมันยังแข็งอยู่นะ วินิจฉัยสักนิดนึงดีไหม นี่ ปาด เดี๋ยว ชำแหละมาดูนิดนึงนะ ฟองน้ำเขียวแล้ว ขาไม่แน่นะ เดี๋ยวถ้าขาไม่มีรอยหนอนเจาะเราอาจจะเอาขาไป อืม ขาโอเคเลยค่ะนี่เห็นไหม ยังขาวเลย ก็คือมันมีหนอนตัวหนึ่งอะเจาะ แต่มันไม่มีการชอนชัยอะเห็นไหม ยังสวยเลย เอาค่ะเอาได้ขาไปนะคะ ดอกนี้ล่ะ เหมือนผึ้งหวานเลยนะเนี่ย เออ ผึ้งหวานค่ะนี่ ดอกนี้ยังไม่แก่ หมวกก็ตันขาก็ถ้าจะตันอยู่ อืม ขาตันค่ะ ขาตัน เวลาปอกเปลือกก็จะรู้สึกมันฉุบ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  กรอบอ่ะ นี่ สวยค่ะสวย ผึ้งหวานดอกนี้ยังไม่แก่ ใต้หมวกก็ยังไม่แก่นะคะเนี่ยเห็นไหม เอาค่ะ เดี๋ยวหยุดทายากันยุงนิดนึงค่ะ มันเริ่มจะหมดฤทธิ์ เริ่มจะหมดฤทธิ์ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนเนี่ย ทาแบบเนี้ย เหมือนลิปมันอะ ก็จะทาเนี่ย แถวแถวหน้า แถวคอ แถวหู แถวผมเนี่ย แล้วก็หลังมือค่ะเนี่ย แบบนี้ กางเกง เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็อัปเดตตะกร้านะคะ นี่ ตะกร้าสองหลุม เหลืองแล้วก็รวมค่ะ เห็ดรวม เห็ดเหลือง กลับมาที่เหลืองค่ะ หลายดอกเลยกลุ่มนี้ โอ้โห มันอยู่ในพงหญ้าบลูเบอรี่ เก็บค่ะเก็บ อยู่ในพงหญ้าบลูเบอรี่ เจอแบบบังเอิญบังเอิญ เกือบเหยียบนะ นี่ หมดหรือยัง หมดหรือยัง ตัดขาเลย ส่วนไหนเป็นลาตัดออก นี่ค่ะ จะเต็มแล้วฝั่งนี้ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร มีถุงสำรองมาอยู่นะคะ ผึ้งหวานนะเนี่ย โอ้ย หมวกแข็งค่ะ หมวกแข็ง สวยมากเลย อื้อหือ ขาอ้วน ขายาวขาอ้วนขาใหญ่ ยุงเริ่มมาแล้วค่ะ พอเจอเห็ดยุงก็มา นี่ ขาสวยค่ะ ไม่มีรอยชนชัยของหนอน ก็พอได้อยู่นะคะ เห็ดผึ้ง สวยมากเลย เห็ดผึ้งหวานนะคะ รุ่นนี้ Stensopp หรือ Karljohan Karljohan นะคะ ชื่อเห็ดตัวนี้นะคะ เห็ดผึ้งหวาน เยอะเลยค่ะนี่ เต็มเลย อุ้ยนี่อีก ในพงหญ้าบลูเบอรี่ค่ะนี่ ว้ายข้างหน้านู่นเต็มเลยเห็นไหม เก็บค่ะเก็บ ว้ายหักมาเลยดอกนี้ อืม เห็ดเปราะมาก ออเดอร์สิบโลเราก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะคะ เก็บสะสมไปเรื่อยๆ ครบสิบโลเมื่อไหร่ค่อยติดต่อลูกค้าเนาะ เพราะว่ามันเยอะนะคะ สิบโลเนี่ย ครั้งเดียวนี่ยังไงก็ไม่ถึงแน่นอนค่ะ ถ้าไม่มีทำเลทอง แฮ่ๆ มีอีกไหมจ๊ะ ตอนนี้เราเปลี่ยนมาใช้ถังแล้วนะคะ เนื่องจากว่าย้ายป่าค่ะ มันก็ไม่ไกลจากจุดเดิมหรอกนิดเดียว แต่ว่าขี้เกียจถือตะกร้าใบนั้น เพราะว่ามันเริ่มหนักแล้วค่ะ ก็เลยเออ เปลี่ยนเลย พอดีมีกระแป๋งอยู่ กระแป๋งสำหรับใส่บลูเบอร์รี่นะคะ ก็เลยเอากระแป๋งเข้ามาแทน จะได้ไม่ต้องถือตะกร้าให้หนักเนาะนี่ค่ะ เหลืองกลุ่มนี้ แล้วก็เห็ดผึ้ง เจออีก ใหญ่สุดอยู่นี่ นี่ค่ะ สวยงามมากเลย เหลืองนางงามเก็บก่อนนะ เดี๋ยวตัดขาทีเดียว กองรวมกันค่ะ เดี๋ยวตัดทีเดียว เจอเห็ดเยอะทีไรแบตจะหมดทุกที โอ้ย โอ้ย ดีใจสุดๆ วันนี้มาแล้วเจอเห็ด มาแล้วเจอเห็ด ช่วงแรกๆไม่เจอเลย เดินจนขาลาก ใกล้ๆทางรถไฟค่ะ เสียงรถไฟดังมากเลย ดอกนี้งามที่สุด เหลืองนางงามค่ะนี่เห็นไหม มีดอยู่ที่ก้นกระแป๋งนะคะ นี่ค่ะ ถือว่าเยอะนะเนี่ย กระแป๋งสิบลิตรนะคะ ออกค่ะออก ฝนมาแล้ว ถึงรถฝนมาพอดี สรุปผลงานวันนี้ค่ะในตะกร้าก็มีเห็ดผึ้งนะคะเห็ดรวมอยู่ตรงนู้นนะหลุมนู้นแล้วก็ เหลืองอยู่หลุมนี้นะคะแล้วก็ใน ในกระแป๋งอีกนะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะฝนตก แพ้ลงมาอย่างหนักเลยเดี๋ยวคลิปนี้ อ่ะ อัปเดตค่ะดีนะคะอันนี้ก็คือเห็ดผึ้งนะแล้วก็เหลืองค่ะ แล้วก็ในตะกร้า เห็ดผึ้งเห็ดขาวแล้วก็เห็ดเหลืองนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะ ฝนตกหนักมากไม่แน่ใจว่าจะได้ยินหรือเปล่านะคะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ค่ะแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ